ตบใช่ไหมอีเหี่ยว
โอ้โห
ไม่
เอาเลยเว้ย
ปากดีนะใช่ไหม
ตัวแล้ว มีห่วงแล้ว
เอาแล้วครับท่านผู้ชมที่เรา
แม่
ต่างฝ่ายต่างไม่ยอม
แม่อย่ายอมเขาแม่
ลูกใครก็ต้องรักครับ
ปล่อยไม่ต้องไปท้ามันเดี๋ยวมันเหนื่อยมันอยู่ของมันเอง
แม่
โอ้โห
พี่อาแบบนี้
สู้ไม่ได้เลยเว้ย
เอาเลยนะคะเอาเลยเอาเลยสู้ อย่าเอาของดังให้ก็ดู
แม่อย่าไปยอมแม่
จะไปไหน
เฮ้ยแม่ตบหน้าแม่กูแม่มึงตบหน้าแม่กูตบหน้าแม่กู กูตีมึง
จะมีเรื่องกันทำไมก็ไม่รู้
นี่มานี่เลยนี่มาคุยกันก่อนเธอรู้ไหมเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพราะเธอคนเดียวเลยนะนางลาวดี
นี่พี่ ฉันอุตส่าห์มาช่วยพี่ไว้แค่ที่พี่จะขอบคุณฉันสักคำพี่กลับมาว่าฉันคอยดูนะถ้ายังไม่หยุดว่าฉันกลับบ้านไปแล้วฟ้องพ่อให้ดู
จะฟ้องพ่ออย่างนั้นเหรอ
ใช่จะทำไม
จะฟ้องพ่อจะฟ้องพ่อเดินมือฉันไปไปตายตาย
โอ้ นี่ฉันไม่ผิดที่มาตอบหน้าฉัน มันจะบ้ามาแล้วนะ
เอาเลยครับ เอาเฮ้ย
ใหญ่นักเหรอฮะ เอาไง
เอาแล้ว โอ้โหเล็กใหญ่ไม่เกี่ยวครับอยู่ที่ใจครับ
โอ้โหอะไรไม่รู้เรื่องครับ ดูการชกกับฝ่ายต่อสู้ เอา เฮ้ ไป ครับการแสดงการต่อ
นี่ครับสู้ด้วยภาพสโลว์ครับพี่น้อง
ท้าทาย ข้ากันเยอะ
เอาน้ำเพชรหลบให้ดีเลยครับ เฮ้ย โอ้ เอาแล้วไม่รู้ว่าคู่ใครเป็นคู่ใครนะครับตอนนี้เฮ้ย มั่วกันไปหมดเลยครับ
อ๋อนึกว่าไม่เห็น
โอ้โห คู่นั้นเอากัน
แม่
นะเฮ้ย ส่วนทางด้านกฤษดาพร้อมด้วยราชครูครับ ออกมาไม่รู้จะห้ามใครถูกเลยครับ เลยใช้กระแสเสียงครับ เอา
เฮ้ยหยุด
โอ้
เล่กูจบยาก เดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกู
อยู่ให้หมดทุกคนเลย
เอาละ
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ไหนใครรู้เรื่องทั้งหมดเล่าให้กูฟังสิ
อยู่นี่ไหมคะเจ้าพี่ เจ้าพี่ไหมคะหม่อมฉันประท้วงและขอกราบทูล นายรังสรรค์นายรังสรรค์มันจะฆ่าลูกเราสิค่ะนุวัฒน์เพคะ
เช้าก่อนไหมคะเจ้าพี่เพราะพี่นางน่ะไล่ฆ่าลูกของฉันก่อน
ตอนไหนจะไล่ฆ่าลูกตอนไหนฮะอีแก่
จะเอาอีกใช่ไหม อีหงอก
เอาอีกแล้วครับต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันครับ
ไปไหน
พวกใครพวกมันครับเอาแล้วกฤษดาพร้อมด้วยราชครูทำอย่างไรครับ
เฮ้ยหยุด
เฮ้ยไม่ทัน เดี๋ยวเจอกู กูเอาจริงกูบอกแล้วกูเอาจริง กูเผาร้านแม่มึงแน่ กูเผาแน่ อย่าให้กูเจอ
เฮ้ยหยุด อยู่ในความสงบ ใครรู้เรื่องทั้งหมดเล่าให้กูฟังสิ
หม่อมฉันไหมคะเจ้าพี่เจ้าพี่ต้องให้ความเป็นธรรมน่ารังสรรค์น่ารังหลานมันคิดจะฆ่าลูกเราเจ้าพี่จะปล่อยไว้ได้ยังไงเพคะ
โกหกพี่นางจะฆ่าลูกของฉันก่อน
จะฆ่าอะไรอะก็ลูกแกจะฆ่าลูกฉันอะ
แกโกหกจะฆ่าลูกฉันก่อน
นี่ปากดีนะอีแก
เอาอีกใช่ไหมอีหงอก
เอาเลยครับ โอ้ จะทำอย่างไรครับ
เฮ้ยหยุด
ไป
แล้วจะคูอยู่ไหนวะ
ราชครูไปไหนก็โอ้โห
แล้วจะคู
อ๋ออยู่นี่เองครับถวายพระโคมพระเจ้าค่ะนี่ครับ
ไอ้ราชครู
โอ้โหตัวจริงอยู่นู่น
เฮ้ย โอ้โห
ไอ้ที่หน้าผากราชครูหรือลานมันเนี่ย
โอ้
โอ้ย
มึงสนุกหรือไงนะฮะ
เขาตีกันแกมานั่งขวางทำไมล่ะ
ราชครู มึงนะ ให้ยศมันมาทำไมอ่ะ
ตลกใช่ไหม ตลกใช่ไหมเอามา
ไปใส่ยศให้ดี
แล้วจะครูเขาไปนอนให้ควายเลียหัวที่ไหนมาเนี่ย ผมเปร่จังเลย
เขาไปตัดผมร้านไหนมา
เฮ้ย ไป
คืออะไร
เดี๋ยวก่อน นี่ขนาดต่อหน้ากูยังทะเลาะกันขนาดนี้